คุณผู้ชมครับผมยังอยู่ที่ร้านอาหารCIBOBANGKOKนะครับและตอนนี้จะมาชิมอาหารแล้วโอ้โห อลังการมากครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับโอ้โหคุณหนำแน่นอนนะครับมีอะไรบ้าง
อลังการไหมคะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น summer salad
โอ้โหอันนี้ดูรสสดชื่นมากจานนี้นะครับ
อันเนี้ยสูตรเฉพาะของเชฟที่ร้านเลยของเราแล้วก็
ครับอ๋อเชฟนี่คือน้องชายคุณต๋ำ
น้องชายตำเองใช่ค่ะแล้วก็
อ๋อ คุณน้องชายเป็นคนทำอาหารแต่คุณต๋ำนี่ทำ PR
<laughs> น่าจะทำ PR ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสเต็กวากิวนะคะ
ครับ
แล้วก็ข้าวเพสโต้เนื้อวากิว
ครับโอ้โหนี่จานเนื้อนี่แบบว่าเป็น signature ของร้านนี้เลยไหม
แล้วก็อันนี้เป็น คือ ลูกค้าเราจะชอบเนื้อวากิวอะค่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นสเต็กแกะค่ะ
ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดนี้นะครับเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ทุกเมนู
คือตั้งแต่เปิดมาก็จัดโปรหนักขนาดนี้เลยนะครับเอาละขอไปชิมเลยนะครับนี่จานแรกอันนี้ก็คือเป็น
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ สปาเกตตี้ sun-dried กุ้งแม่น้ำ
สปาเกตตี้ sun-dried นะครับก็เสิร์ฟกับมากับกุ้งแม่น้ำนะครับนี่คุณผู้ชมโอ้โหเนื้อนี่เด้งมากถามวัตถุดิบนิดนึงคุณตามนี่เราสั่งมาจากไหนกันบ้างครับเนี่ย
ค่ะ คือจะสั่งมาจากบริษัทที่นำเข้าโดยเฉพาะ คือโตเขาก็กลัวเสียชื่อเขาด้วยเพราะเขาเป็นเชฟใช่ไหมคะเขาจะเลือกวัตถุดิบที่แบบดีทุกอย่าง
ครับ ดีเลยเอาละนี่ละชิมกล่องไหน
เนื้อเด้งไหมคะ เนื้อกุ้งเด้งใช่ไหมคะ
มากครับ เหมือนขึ้นมาจากบ่อแล้วอยู่ในจานเลยนะครับ
<laughs> แล้วเส้นก็จะแบบ
ต้องชิม
al dente หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็อิตาเลียนเนี่ยเขาจะไม่เอานิ่มมากอ้าว
ใช่ อร่อยไหมคะ
กำลังดีครับไม่เค็มเลย
ค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้จะ เป็นจานเด็ดใช่ค่ะ
summer salad ใช่ไหมครับ
มันจะเป็นส้มโอกับมะเขือเทศซาลซ่าแล้วก็อะโวคาโดค่ะ
ก็คือต้องตักทั้งหมดนะครับรวมกันเป็นคำเดียวใช่ไหมครับเนาะแล้วก็แชร์กันอย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เรากุ้งเนี่ยคือลูกค้าจะประทับใจว่าเราให้กุ้งตัวใหญ่มาก ให้สองตัวเนี่ยค่ะ ดูไซส์กุ้งคือแบบ เนี่ยค่ะ
โหขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่จริงอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
นี่ต้องแอบถามราคาหน่อยครับนี่อย่างนี้จานเท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างสลัดจานนี้
อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ200กว่าบาทนะคะ
แต่โปรหนึ่งแถมหนึ่งเหลือ 100 กว่าบาท
หนึ่งแถมหนึ่งก็เหลือจานละ100 กว่าบาทใช่ คุ้มมาก
คุ้มมาก ไปถึง signature ของเขาดีกว่าครับก็คือเนื้อวากิวใช่ไหมครับ
สเต็กวากิวค่ะ เขาก็จะทำค่อนข้างจะดิบนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าสั่งกลับบ้านก็อาจจะไปอุ่นอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ
คือต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นสายเนื้อเนี่ยต้องมาแบบนี้เพราะว่าคน
ใช่อันนี้เป็นวากิวออสเตรเลียด้วยค่ะ
ทานเนื้อเนี่ยจะไม่ทานสุกมากก็ต้องเป็นสไตล์
ใช่
medium rare นะครับนี่ขออนุญาตอวดให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะว่านี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
ใช่ แดงเลยเชิญเลยค่ะ
นี่คือแบบว่าชุ่มฉ่ำมาแบบว่ากำลังทานเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ซอสก็เป็นซอสอะไรครับเนี่ย
เป็นชิมิชูริค่ะ ราดอยู่ข้างบนนิดหน่อยนึง อร่อยไหมคะ อันนี้ไม่เคยกินเพราะต้องไม่กินเนื้อ
ไม่ทานเนื้อ ละลายในปากเลย
เหรอคะดี
ดีมากเลยครับไม่แรงเกินไปเลยนะผมว่ากำลังทานเลยนะครับเนาะก็คือมีเครื่องเคียงมาด้วยก็คือเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ
baby carrot
Mashed potato แล้วก็พวกมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ่ะนี่เนื้อจานที่หนึ่ง
ค่ะ
ไปเนื้อจานที่สองของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็น
เนื้อจานที่สอง อันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในรอบปีที่แล้วตั้งแต่เปิดร้านมาเป็นข้าวเพสโต้เนื้อวากิวค่ะ
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเพสโต้มันจะมาเข้ากันกันได้นะครับกับอาหารไทยนะครับ
ค่ะคือแทนที่จะไปใช้เพสโต้กับเส้นเขามาใช้กับข้าวแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มเหมือนอะไรฮะ
คล้ายๆน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวบกอะค่ะจะแบบแซ่บๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนยำก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะใช่ จะถูกปากคนไทยหน่อยรสจัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอร่อยไหมคะนะคะไม่เลี่ยนเนาะ
ดีนะ ก็คือว่าข้าวก็ มีกลิ่นของเพสโต้อย่างชัดเจนมากเลยแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยก็มีหวาน
ค่ะ หวานเปรี้ยว
นิดนึงหวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
ตัดกันนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากนะครับแล้วก็จานสุดท้าย
สเต็กแกะเสิร์ฟกับคีนัวค่ะสลัดคีนัว
อันนี้ก็เป็นแกะนำเข้าเหมือนกัน
นำเข้าค่ะ
จาก
น่าจะออสเตรเลียเหมือนกันใช่ค่ะ
นอสเตรเลียเหมือนกันนะครับ ทอดมาดีมากไม่มีกลิ่นเลยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับบางคนกลัวกลิ่นสาบ
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ ใช่ใช่
เวลาทานแกะนะครับอันนี้
ค่ะ
น่าจะหมักมาดีมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสิร์ฟกับคีนัวคีนัวนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น
คีนัว
superfood
ใช่
เนาะทาน
ค่ะ
เข้ากันมาก
อร่อยไหมคะขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้มีอย่างหนึ่งที่จะต้องบอกคุณผู้ชมครับคือร้านนี้เขามีห่อกลับบ้าน
ใช่
take away ที่เราคุยกันไว้ในเทปที่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบพาสเจอไรส์
เป็นการซีลใช่ซีลแล้วก็พาสเจอไรซ์ได้ค่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เอาขอดูหน่อยนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ อ๋อมันเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูเลย
ค่ะเปิด
ครับ อันนี้ก็คือเมนูสั่งกลับบ้านใช่ไหมครับนี่เปิดมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นแพ็คแยกถุงไปเลยเป็นอย่างๆไปเลย
ก็คือนี่พาสเจอไรส์มาหมดเรียบร้อยแล้วหลังจากปรุงสุกโอ้ก็คือ
ซีลก่อน ใช่ค่ะ ใช้กรรไกรตัดได้เลยแล้วลูกค้าเวลาอุ่นก็อุ่นง่ายคือ
ครับ
ต้มน้ำร้อนนะคะแล้วก็จุ่มลงไปเลย
อ๋อโอ้ไม่เสียคุณค่าอาหารด้วยเพราะถ้าไป
ก็อุ่นง่ายด้วย ใช่ ไมโครเวฟก็จะเสียใช่
ไมโครเวฟอาจจะเสียรสชาติไปได้นะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับตอนนี้ถ้าใครกำลังเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
home quarantine อยู่เกิดเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมา
ใช่สั่งได้ ใช่ค่ะ
ต้องกักตัวอยู่บ้านสั่งได้เลยมีลูกค้ากลุ่มนี้ไหมคุณต๋ำ
สั่งได้เลย น่าจะมีเพื่อนต่อมก็มีที่บางคนต้องกักตัวอะไรเงี้ยก็สั่งกับเราตลอด
โอ้โหคุณต๋ำครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ประทับใจมากนะครับกับการที่มาเยี่ยมชมร้านCIBOBANGKOK
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
อาหารอร่อยมากๆนะครับก็ไม่เสียชื่อเชฟเลยที่เรียกว่าเปิดเป็นครั้งแรกเลยแต่ทำได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งร้านเนี่ยรับรองว่าสายคาเฟ่เนี่ยมาถ่ายรูปถูกใจแน่นอนนะครับที่สำคัญคืออาหารสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่
เนาะสั่งกลับบ้านก็ได้โทรมาสั่งก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ ได้หนึ่งแถมหนึ่งหมดทั้งทานที่ร้านทั้งกลับบ้านนะคะ
โอ้โห แล้วก็โปรโมชั่นส่งฟรีด้วยหรือส่ง
ก็ส่ง10 บาทค่ะส่งแล้วแต่ระยะทางด้วยอะค่ะใช่ <laughs> ค่ะ
10 บาทโอ้โห ก็เกือบฟรีแล้วล่ะ10 บาทเองนะครับอ่ะคุณน้ำฝากได้อีกทีนึงครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาทานแบบนี้นะครับติดตามได้ทางเพจที่ไหนเพราะว่าเชื่อว่าเมนูนี่ปรับเปลี่ยนตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะก็มีเมนูใหม่มาเรื่อยๆนะคะก็เข้าไปดูได้ที่เพจ CIBOBANGKOK หรือว่า IG CIBOBANGKOK ค่ะ
ครับผมแหมวันนี้ขอบคุณคุณตั้มนะครับที่พามาชมร้านสวยๆแล้วก็ชิมอาหารอร่อยด้วยนะครับกับคุณวิชุดาลีนุชพงศ์นะครับขอบคุณคุณตั้มมากครับครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ